โอเค ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็อยู่กับผม mr.noobkung channel วันนี้ก็จะมารีวิวบ้านในเกม minecraft โอเค ไม่สิมันเรียกว่าคฤหาสน์โอเค ไปชมกันเลย นี่นะครับ นี่เตียงสี่คู่ โอเค แล้วก็มีกระถางต้นไม้เผื่อไว้คนชอบดู แล้วก็นะคล้ายๆโรงแรมหน่อย โอเค มีเตียงสี่ ก็ประมาณนี้แหละครับ ด้านบนก็เหมือนกัน เหมือนกัน เหมือนกัน เหมือนกันหมดเลย ที่ดีก็คือมีสามชั้น เอาไว้พักเยอะๆ เผื่อจะมีคนแม่งมาโคตรเยอะเลย และก็มีสวนดอกไม้ แล้วก็นี่นะครับ มีสระว่ายน้ำด้วย โอเค โดดเลย โอ้โห โคตรดี แถมขึ้นยากด้วย ขึ้นไม่ได้นะ ใครอยากเล่นก็เล่นได้นะ ขึ้นไม่ได้เลย ที่จริงก็สามารถเปลี่ยนให้มันขึ้นได้ง่ายได้ด้วยนะครับ ท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวจะทำให้มันขึ้นง่ายแล้วกัน จะได้ง่ายต่อการดำรงชีวิต โอเค ทีนี้ก็เกือบลืมไปเลย ลืมทำโลงศพ ไม่สิ หลุมศพ โอเค ก็อาจจะอีกแล้วเหรอ ก็คือสิ่งที่หายากที่สุดในเกมนี้ในเวอร์ชันนี้นั่นก็คือ Cobblestone Wall ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดหรอก Cobblestone Wall คือสิ่งที่หายากที่สุดแล้ว แต่เกิดมาก็จะได้เลย แต่ทีนี้เผลอลบมันทิ้ง โอเค หนึ่ง แค่หนึ่งก็พอ แล้วก็ทำเป็นหลุม นี่นะครับ ต้องมีสักสี่หลุม สี่หลุมนะครับท่านผู้ชม ต้องทำสักประมาณสี่หลุม สี่หลุม น่าจะกินพื้นที่หลุมที่สี่ เอาสักประมาณ หลุมที่สี่เอาสักประมาณตอง ตอง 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 โอเค ก็ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอขุดก่อน โอเค เวลาได้ยินเสียงอาจจะดังแต๊กๆ เป็นได้ ไม่รู้นะครับว่าใครจะได้ยินเสียงแบบไหน แล้วแต่สไตล์ในการได้ยินเสียง โอเค นี่เหมาะกับการทำหลุมศพที่สุด แล้วก็ผมจะสลักชื่อเพื่อนผมลงไปในหลุมศพอันนี้ด้วย เอาป้ายมาก่อน โอเค นี่นะ อุ้ย ลืมเลย โอเค ชึบ หลุมคนแรกจะเป็นใครไปไม่ได้เลย โอเคนะ เขียนตัวหลับให้สบายก่อนนะครับ RIP หมายถึงหลับให้สบายนะครับ RIP แล้วถัดไปก็ PUN โอเค แล้วก็เหล่านี้จะเป็นคนสนิทของผมเลยนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน อุ้ย เขียนผิด RIP โอเค เขียนว่า MOSS โอเค ต่อไปก็ RIP แล้วก็ คิดออกแล้ว แล้วก็ TAN แล้วก็ RIP ถึงขนาดทำหลุมศพให้เพื่อนเลยนะเนี่ย โอ้โห แล้วก็ชึบชึบ แล้วก็ชึบ แล้วก็ชึบชึบ โอเค ทีนี้ก็ทำที่ล้อมรอบ ชึบชึบ ชึบชึบ ชึบ โอ้ มันติดหลุมศพมันไม่ดีนะท่านผู้ชม ถ้าจะทำอะไรอ่ะ ห้ามทำติดหลุมศพนะครับ มันอาจจะทำให้คนที่ตายไปแล้วไม่พอใจ ห้ามทำอะไรที่มันติดกับหลุมศพเด็ดขาดเลย แต่ถ้าห่างแค่หนึ่งบล็อกก็ทำได้แหละนะ เออ ชึบ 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 โอเค นี่จะเป็นคฤหาสน์ที่ดีที่สุดในเกม Minecraft แล้ว ไม่มีคฤหาสน์ไหนเหมาะสมกับคฤหาสน์นี้ นี่นะครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน ผมสร้างมาเพื่อคอมเมนต์ของคนที่คอมเมนต์มา โอเค ถ้าถึงจะมาดีสักแค่ไหน แต่ยังไงก็ต้องแพ้ล่ะ ลาไปก่อน สวัสดีครับ